มีคนมานำเสนอ
อืม
บอกว่าเฮ้ยไอเรื่องของปัญญาเนี่ยในเรื่องของความรู้เนาะ
ครับ
มันก็พัฒนาจาก information มันเป็นเรื่องความรู้ปัญญาต่างๆเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบนะแต่ว่าเอ๊ะถ้าเป็นในรูปแบบแรกเนี่ย
อืม
ก็คืออันแรกเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครลองย้อนดูตัวเองนะทุกวันนี้นะปัจจุบันนี้เลยนะที่เราบินข้ามโลกได้แล้วเนี่ย
ครับ อืม
เรายัง ติดอยู่ในกับดักของความเชื่อดั้งเดิมอยู่ไหม ว่ามีใครสักคนบงการชีวิตเรา
อืม
เราต้องห้ามฝืน เพราะว่าเราต้องเชื่อและศรัทธาอย่างไม่ต้องก้มหัวขึ้นมา
อืม
เท่านั้น
ใช้ความเชื่อนำ
ยังมีอยู่ไหม
อืม
สองคือว่ายังติดกับดักของเหตุและผลอยู่ไหม
อ่า
กับดักของทุกอย่างต้องเป็นตามตรรกะทุกอย่าง อย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อะไรไม่ตรงตามเหตุผลซึ่งเหตุผลของใครก็ไม่รู้นะ
อ่าเหตุผลที่ถูกสร้างขึ้นมา
ก็ว่าไป ใช่หรือเราติดในกับดักของวิทยาศาสตร์ไหม
พวกเรานั่นแหละสร้างขึ้นมา
อืม
กับดักวิทยาศาสตร์คือกับดักที่บอกว่าทุกอย่างต้องมีความเจริญก้าวหน้า
อืม
ครับ
แต่ว่ามันยังมีความชั่วร้ายยังมีความเห็นแก่ตัวยังหลงเหลืออยู่ อย่างเงี้ยเนาะก็มีก็เลยนำเสนอปัญญาอีกแบบหนึ่งที่เป็นปัญญาที่เน้นเรื่องการหลุดพ้น
ครับ อืม
หลุดอะไรอ่ะก็เป็นยังเป็นเรื่องราวที่บอกว่าฉันจะไม่เอาความทุกข์อีกแล้ว
คือเอาความทุกข์เป็นที่ตั้งละอืม
ว่าในเมื่อมีความทุกข์ฉันไม่อยากทุกข์อีกแล้วเพราะไอ้ 3-4 อย่างที่ผ่านมามันอาจจะเกิดประโยชน์นู่นนี่นั่นแต่ มันไม่ทำให้มันพ้นทุกข์ว่ะ
อืมทุกข์ยังอยู่
นี่ก็เป็นเรื่องของจิตวิญญาณที่ไปโยงถึงว่าปัญญาในรูปแบบต่างๆที่จะมาจัดการกับจิตวิญญาณหรือเยียวยาจิตวิญญาณหรือทำยกระดับให้จิตวิญญาณเราดีขึ้นสูงขึ้น
อืม เดี๋ยวเรา
เราอยู่ตรงไหน
อืม
อืม
สี่ระดับ
สี่ระดับ
อืม
นะซึ่งจะบอกว่าจริงๆอ่ะปัญญามันมีหลากหลายรูปแบบมากนะพูดทั้งวันก็ไม่จบเนาะเราคงไม่มีมันไม่รู้จะมาจำแนกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ อืม
แต่ปัญญาที่มันเกิดขึ้นกับใจเราอย่างเงี้ย มันมีที่มาแล้วกัน เรียกว่าที่มา สิ่งที่ทำให้เกิดปัญญาโอเคไหมแต่สิ่งนั้นไม่ใช่ปัญญานะสิ่งที่ทำให้เกิดปัญญามีอยู่3อย่าง
อ่า ครับ ครับ
เรียกอันแรกเราเรียกว่าสุตตมยปัญญา
อืม
เคยได้ยินเนาะ
ครับ
สุตตมยปัญญาคือปัญญาที่เกิดจาก
การฟังค่ะพี่บี
อะไรได้อีก
การอ่าน
จินตมย
มาเดี๋ยวเอาสุตตมยปัญญาก่อน
จินตมยปัญญาภาวนามะ
การฟังการ
ฟังอ่าน
ทำอะไรดิ
อ่าน
ค่ะ
ฟังอ่าน
ฟัง อ่านอะไรได้อีก
มีคนสอนเรา
มีคนสอน
สอน
ค่ะ
อืม
ดู YouTube ได้ไหม
ได้
ได้ค่ะ
ได้
ได้ ก็เกิดปัญญาไหม
เกิดค่ะ
เกิด
ก็เกิดเนาะ
แต่
งั้นสุตตะเนี่ยแปลว่าฟัง
อืม
ค่ะ
มยะเนี่ยแปลว่าเกิดจาก
ครับ
นี่มาแทนพี่โป้งนะ
ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ก็คือเป็นปัญญาของผู้อื่น
เป็น
หรือเปล่า
สิ่งที่ทำให้เกิดปัญญาเราเองก็ทำได้ใช่ไหม
เป็นวิธีเป็นวิธีการที่
อืม
วิธีการ
ทำให้เรามีปัญญา
เพราะว่าคำว่ามายะเนี่ยแปลว่าเกิดจาก
โอเค
ปัญญาที่เกิดจากการฟัง
โอเค
สุตตมยปัญญาแปลว่าปัญญาที่เกิดจากการฟัง
ครับ
ปัญญาที่เกิดจากการอ่านตัวเราเองก็เกิดปัญญาได้จากการฟังการอ่านการ ทำความเข้าใจได้นะแล้วไม่มีอะไรต่ำต้อยกว่ากันนะ
อืม โอเค
ก็เป็นไปได้
ครับ
อันที่สองจิตตมยปัญญา
อืม
ปัญญาที่เกิดจากความคิด
อืม
วิเคราะห์เข้าใจแยกแยะอ๋อเป็นอย่างนี้ที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้เหตุปัจจัยของมันคืออะไรก็เป็นสามารถทำให้เกิดปัญญาได้
อืม
และสุดท้ายคำว่าภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการพัฒนา
อืม
ปัญญาที่เกิดจากการพัฒนาพัฒนาอะไรย้อนกลับไปพัฒนาในเรื่องของพฤติกรรม ใช่ไหม พัฒนาของเรื่องจิตใจแล้วก็พัฒนาปัญญา ความเข้าใจเพราะนั้นภาวนาแปลว่าการพัฒนาในเรื่องของศีลสมาธิปัญญา
อืม
ถูกไหม สามอันนี้ไม่ใช่ปัญญานะแต่เป็นวิธีการให้เกิดปัญญา จิตจะเป็นจิตตะจิตตะ
จิตตะจินตะได้หมดเลย
จิตตะไม่ใช่ปัญญา
มีปัญญา
อืม
จิตตะจินตา